เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า พญาเจ้าจอมธรรม ราชบุตรองค์เล็กแห่งขุนเงิน ได้เดินทางล่องใต้เพื่อที่จะแสวงหาชัยภูมิอันเหมาะสมในการสร้างบ้านแปลงเมือง จนมาเจอเวียงน้ำเต้า ซึ่งเป็นเมืองโบราณที่ร้างไป พระองค์ได้ปลูกไม้หมายเมืองขึ้นมา และลงหมุดหลักลำใจเวียง เพื่อที่จะสร้างบ้านแปลงเมือง และสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งนครภูกามยาว เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ในยุคแห่งพญาเจ้างำเมือง กษัตริย์ลำดับที่เก้าแห่งนครภูกามยาว ครองราชย์ ได้มีพระมเหสีคู่บัลลังก์ คือพระนางอ้วเชียงแสน เจ้าหญิงแห่งเมืองเชียงแสน มีพระนามเดิมว่าสิม พระองค์ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้ที่มีความงดงามเป็นอย่างยิ่ง จนได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นคลีโอพัตราแห่งล้านนาจากปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า สมัยพญาเจ้าจอมธรรม ปฐมกษัตริย์แห่งแผ่นดินภูกามยาวได้สร้างบ้านแปลงเมืองแล้ว ได้มีการสืบเชื้อสายวง จนถึงกษัตริย์ลำดับที่เก้าแห่งแผ่นดินภูกามยาว พญาเจ้างำเมือง ซึ่งถือว่าในยุคแผ่นดินของพระองค์เป็นยุคทอง เนื่องจากเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ สามกษัตริย์สามพญาผู้ยิ่งใหญ่ในสามแผ่นดิน พญาเจ้างำเมืองแห่งภูกามยาว พญามังลายหลวงแห่งเมืองเชียงราย พญาร่วงเจ้าหรือพ่อขุนรามคำแหงแห่งกรุงสุโขทัย ได้กรีดพระโลหิตดื่มน้ำร่วมสาบาน ริมฝั่งแม่น้ำอิง และได้มีการร่วมมือกันในการสถาปนาเมืองหลวงแห่งล้านนา พระราชทานนามว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า คำว่าล้านนาได้เกิดขึ้นในยุคสมัยแห่งสามพระองค์ ย้อนรอยบูรพกษัตริย์ผู้มีพระคุณต่อแผ่นดิน จากอาณาจักรล้านนาสู่ประเทศไทยในปัจจุบัน หากไม่มีผู้มีพระคุณต่อแผ่นดิน หากไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ เราคงไม่มีแผ่นดินอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอน้อมเรียนเชิญทุกท่าน ได้มากราบไหว้สาสักการะ สถานที่สำคัญของเมืองพะเยา ราชอุทยานสามกษัตริย์ศพร่องขุย บ้านสันคะเจาะ ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ดำเนินการโดยมูลนิธิสามกษัตริย์พะเยา ร่วมกับจังหวัดพะเยา ภาคราชการ ภาคเอกชน พี่น้องประชาชน และคณะศรัทธาทุกท่าน ทำให้สถานที่แห่งนี้ได้พัฒนามาถึงปัจจุบัน ติดต่อขอรับข้อมูลเพิ่มเติม ฝ่ายประชาสัมพันธ์มูลนิธิสามกษัตริย์พะเยา ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง ห้า แปด สี่ เก้า น้อมเรียนเชิญทุกท่านมาไหว้สาสักการะ สักครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ทำให้เราได้มีแผ่นดินได้อยู่อาศัยในปัจจุบัน ณดินแดนแห่งความรัก หนักแน่นด้วยสัจจะวาจา สามกษัตริย์กระทำสัตยาธิษฐาน กรีดเลือดดื่มน้ำร่วมสาบาน ริมฝั่งแม่น้ำอิง นครภูกามยาว รอต้อนรับทุกท่านเนอะเจ้า